รถทำงานทำเงินกระบะตอนเดียว พร้อมตู้ทึบปีใหม่ไมล์แท้ที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องแป๊บคอกซิ่งนะคะ กับศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าน้องแป๊บมานะคะ ต้องมีรถเด็ดๆนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมกันแน่นะคะ กับคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของรถกระบะ ISUZU D-MAX นะคะ Spark นะคะ เครื่อง 1.9S นะคะ ที่สำคัญเป็นปีใหม่เป็นปี 2019 เลยนะคะ ได้ตัวใหม่ปีใหม่กันเลยนะคะ แบบล่าสุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ หล่อเท่แรงแล้วก็ตัวใหม่นะคะ ทันสมัยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การใช้งานของเขานะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ มือเดียวนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ มาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ Isuzu DDI Blue Power นะคะ มีกำลังนะคะ 150 แรงม้า แล้วที่สำคัญเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้น้ำมันนะคะ หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ประมาณ 19% ของเครื่องเดิมๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินน้ำมันประมาณ 23-24 กิโลลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Isuzu D-MAX Spark นะคะ เครื่อง 1.9S นะคะ เป็นปี 2019 คันนี้นะคะ ว่าจะสวยงดงามอย่างที่น้องแป๊บบอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะคะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วในส่วนของ กระชังหน้านะคะดีนี่เลยนะคะ แล้วมาในส่วนของด้านข้างนะคะล้อของเรานะคะสำหรับคันนี้เป็นล้อจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อกระทะธรรมดาเลยนะคะ อย่างเช่นแหนบนะคะ เราก็เสริมแหนบให้คุณลูกค้านะคะ พร้อมกับวิ่งงานเลยนะคะ เพราะว่าเสริมแหนบเราจะช่วยในการรองรับน้ำหนักได้ดีกว่ารถธรรมดาที่ไม่เสริมแหนบกันเลยนะคะ แล้วเรามาดูในส่วนของจุดเด่นของคันนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ เราเน้นตู้ใหม่ให้คุณลูกค้าเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เปิดปิดง่ายการใช้งานง่ายนะคะ ความสูงของตู้นะคะ ได้มาตรฐานแน่ๆเลยนะคะ ความสูงของตู้2 เมตร 10 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงดงามอย่างที่น้องแป๊บบอกเลยนะคะ บอกได้เลยว่าภายในยังใหม่กริบนะคะเพราะเป็นตู้ใหม่นะคะ ที่เราติดตั้งให้คุณลูกค้านะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วภายในของเขานะคะ เป็นไม้กระดานอัดอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะแก่การใช้งานสำหรับรถบรรทุกที่ดีเยี่ยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะกว้างขวางสวยงามอย่างที่น้องแป๊บบอกหรือไม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่ดูโดดเด่นของเขาจะมีในส่วนของแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ในมีส่วนของ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่เลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้นะคะ ที่เราได้ดูทั้งโฉมภายในและก็ภายนอกของเขานะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยหล่อประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญของเขานะคะ ได้รถปีใหม่โฉมใหม่นะคะ เรียกได้ว่านะคะคันนี้นะคะเป็นในส่วนของ ISUZU D-MAX Spark เครื่อง 1.9S นะคะ เป็นปี 2019 นะคะ ราคาเปิดมาเบาๆมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะราคาแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะเปิดราคาป้ายแดงมานะคะคันนี้นะคะ เฉพาะตัวรถนะคะ ราคาอยู่ที่ 572,000 บาทนะคะ แต่อันนี้ของเรานะคะ จุดเด่นของเรานะคะ ได้รถสำหรับบรรทุกใช้งานจริงนะคะ มีในส่วนของกระบะตอนเดียวตู้ทึบให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มให้คุณลูกค้าเรียบร้อยได้ในราคาสุดคุ้มสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับป้ายแดงนะคะ ราคานะคะประหยัดกระเป๋าไปถึง 150,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถยอดฮิตรุ่นหนึ่งนะคะ ที่คุณไม่ควรพลาดแน่ๆเลยนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็รีบเลยนะคะ โทรมาด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์น้องแป๊บนะคะ 061-178-629 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 061-178-629 นะคะ ถ้าคุณไม่ควรพลาดนะคะ รีบโทรมาจับจองกันเลยนะคะ เพราะรถของเรานะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ คุณไม่ควรพลาดแน่นอนเลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ ประหยัดหล่อเท่การออกตัวแรงต้องคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX ของเราค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับรถ ISUZU D-MAX พร้อมตู้ทึบคันนี้นะคะ รีบโทรหาน้องแป๊บก่อนใครๆนะคะ ที่เบอร์ 061-178-629 นะคะ โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 1 ปีนะคะ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ รีบโทรหาน้องแป๊บเลยนะคะ อย่ามัวรอช้านะคะ บ๊ายบาย